สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโตโน่ ภาคินผุดความคิดอยากช่วยแก้ปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 พระเอกหนุ่มโตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์นับว่าเป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งที่คอยพิทักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่เสมออีกทั้งยังตั้งโครงการเก็บรักเป็นภารกิจปฏิบัติการเก็บขยะทั่วประเทศไทยทั้งบนบกชายฝั่งและในน้ำซึ่งนับเป็นโครงการดีๆที่ทำเพื่อสิ่งแวดล้อมเสมอมาล่าสุดวันที่ 4 กุมภาพันธ์โตโน่ได้โพสต์ข้อความลงใน IG มีข้อความว่าไม่ว่าจะเก็บขยะหรือช่วยสัตว์ทะเลซึ่งทั้งสองอย่างยังคงต้องทำต่อไปแต่ผมอยากทำเรื่องของฝุ่นพิษ PM 2.5 เพิ่มอีกจังเลยครับ #เก็บรักมีแฟนๆให้ความสนใจและเข้ามาคอมเมนต์พร้อม support และชื่นชมกับความคิดเป็นจำนวนมากและมีหญิงภรรยาของแจ็คเชิญยิ้มก็ร่วมเข้ามาคอมเมนต์ด้วยซึ่งเธอได้คอมเมนต์ว่าดีค่ะ3วันที่แล้วพี่ก็เจ็บจมูกนอนกลางคืนเลือดไหลออกมาเป็นลิ่มๆ 2-3 วันติดเลยออกไปทำงานข้างนอกช่วงนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอให้สำเร็จนะครับผมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจัดไปทางนี้พร้อม support คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจะ support พี่โน่เสมอเสมอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสนับสนุนนะคะเป็นเรื่องราวที่ดีมากค่ะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ